วันนี้เรามาซื้อของแบบไม่เสียค่าส่งกันนะคะ วันนี้ปูจะพาเข้าไปซื้อของในแอป Shopee ค่ะ เราจะใช้โปรโมชั่นของ แอร์เพย์ ในการซื้อของนะคะ โดยไม่ต้องเสียค่าส่งกันนะคะ เข้าแอป Shopee นะคะ อันนี้ปูให้ดูเงินจำนวนเงิน แอร์เพย์ ของปูนะคะ แล้วก็ไปดูที่ฟรีช้อปปิ้งนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บคูปองค่ะ ของ แอร์เพย์ นี่เดือนหนึ่งเขาจะให้ส่งฟรี 2 ครั้งนะคะ คือจ่ายช่วยค่าส่ง 30 บาทค่ะ ถ้าเกินเราก็จ่ายส่วนที่เกินไปนะคะ นี้พอเข้าไปดูแล้วเราก็กดใช้คูปองนะคะ มันก็จะไปหน้าที่มีสินค้าที่ใช้คูปองได้ค่ะ เราก็เข้าไปเลือกนะคะ อันนี้ปูเข้าไปเลือกเสร็จแล้วนะคะ ปูก็จะกดเข้าไปที่ตะกร้าสินค้าของปูเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ปูก็เข้าไปกดเลือกที่ตะกร้าสินค้าของปูนะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกที่หน้าร้าน 2 ร้านนี้นะคะ คือสั่งกี่ร้านก็ได้ค่ะ เราจะได้โปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ แต่นี้ปูส่งเอาแค่ 2 ร้านนะคะ เราก็เลือก 2 ร้านที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เลือกกดใช้คูปองนะคะ แล้วเราก็มาดูค่าขนส่งค่ะ ว่าเขาส่งบริษัทขนส่งอะไรบ้างนะคะ บางทีก็จะมีให้เลือกหลายขนส่งนะคะ บางร้านก็มีขนส่งเดียว อันนี้เราก็ต้องจ่ายเพิ่มค่าขนส่งไปนะคะ นิดนึง นี่ค่ะ นี่เราก็พอเลือกเสร็จแล้วก็กดชำระเงินนะคะ อันนี้ปูก็ใส่รหัสของปูนะคะ เพื่อนๆที่สมัครไว้ก็สมัครใส่รหัสของตัวเองได้เลยนะคะ ก็เท่านี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตะกร้าสินค้ามันก็จะไปอยู่ในสินค้ารอจัดส่งนะคะ ของปูก็จะมี 2 ชิ้นตามที่เลือกไว้นะคะ ก็เท่านี้เองค่ะ เราก็จะซื้อสินค้าในโปรโมชั่น ช่วยค่าส่งของ Shopee นะคะ ของ แอร์เพย์ ค่ะ แค่นี้เองค่ะ นี่ปูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำดูกันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ